สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมานำเสนอของถูกและดีมีอยู่จริงสำหรับสาวๆที่รักสวยรักงามนะคะ พอดีเจี๊ยบอะค่ะ เป็นคนชอบความสวยความงามเครื่องสำอางเจี๊ยบก็จะเยอะมาก แต่การแต่งหน้าก็ไม่เก่งค่ะ แต่งไปสเปะสปะ แล้วคราวนี้ทุกๆวันเสาร์ป้าพี่สาวคุณดอดจะมารับไปทานข้าว เจี๊ยบจะสังเกตเลยว่าทำไมลิปสติกของป้าเนี่ยสวยแล้วก็อยู่ติดทนเหลือเกิน ก็เลยตัดสินใจถามว่าป้าใช้อะไร ป้าก็เลยบอกว่าใช้ Revlon นะคะ ป้าซื้อมาให้เลย3แท่ง ก็จะมีเบอร์ 030 090 แล้วก็ 010 นะคะ เจี๊ยบรู้สึกเลยว่าเป็นลิปสติกที่ใช้แล้วดีมากแล้วก็ใช้ง่ายมาก มันเป็น เขาบอกว่า Revlon Color Stay Ultimate เป็น Liquid Lipstick นะคะ อย่างวันนี้เจ๊จะใช้ให้ดูจริงๆทาไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวจะทาให้ดูอีกทีนึงนะคะ บอกเลยว่ามันดีจริงๆ อันนี้เบอร์ 090 นะคะ มันเป็นนี่เลย แล้วก็ ทาไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยทาง่ายมาก จะกินน้ำกี่แก้ว จะตักอะไรเข้าปาก การันตีจริงๆค่ะ แล้วก็ ไม่แห้งไม่เป็นขุย แต่สำหรับคนที่ไม่คุ้นชินนะคะ ครั้งแรกที่ทาเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันเหนียว แล้วมันรู้สึกเหมือนมีสีมาแปะอยู่ที่ปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาที มันก็จะเป็นเหมือนกับเราทาลิปสติกทั่วไป บอกเลยค่ะว่าดี ผู้ชายหลายๆคนนะคะ บางทีเขาเห็นผู้หญิงแต่งหน้าเยอะๆ เขาก็จะบอกว่าไม่เอาดีกว่าผู้หญิงคนนี้แต่งหน้าเยอะเกิน ไม่รู้ว่าเดือนนึงน่ะจะเสียค่าเครื่องสำอางให้เธอเดือนละเท่าไหร่ แต่บอกเขาไปเลยค่ะว่าดิฉันใช้ของถูกและดีค่ะ ก็คือ Revlon นะคะ แล้วแถมอีกนิดนึงอย่าง รองพื้นเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ดีใช้ดีค่ะ ติดทน เป็นของ Maybelline Fit Me อันนี้ก็หลักร้อย แล้วก็ อายไลเนอร์จะใช้ Revlon เหมือนกันนะคะ จริงๆตอนอยู่ที่ไทยอ่ะ ใช้ อะไรเนาะ Lyford แต่อยู่ที่นี่อ่ะไม่มี ก็เลยลองใช้ Revlon ดู แต่ถามว่าถ้าคนที่ไม่ใช่มืออาชีพกรีดก็จะยากหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบหมึก ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ ถ้าซื้อ อายไลเนอร์ก็ซื้อ cotton bud ด้วย เอาไว้เช็ดค่ะ เวลามันเลอะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า baby cry already โอเค bye bye ค่ะ